สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรกนกเกื้อกูล ชื่อเล่นชื่อน้องแอปค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนวัดตโนดด้วน วันนี้จะมาอ่าน มานะมานี บทที่สิบสาม ศรี ศรีธนญชัย เจ้าปัญญา ตอนเย็นวันเสาร์ชูใจพาสีเทาไปหามานีและซื้อไอศกรีมไปฝากมานีแท่งหนึ่ง เขาเห็นมานีกับเจ้าโตนั่งอยู่บนแท่นที่ก่อด้วยอิฐใต้ต้นจำปี เจ้าโตมองเห็นก่อนก็กระโดดเข้าไปหาชูใจมันกระดิกหางต้อนรับด้วยความดีใจแล้วเล่นกับสีเทา ชูใจเข้ามาเข้าไปหามานีจึงเห็นว่ามานีกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นจนตาทั้งสองข้างแดงก่ำ ชูใจตกใจเข้าไปนั่งใกล้ๆแล้วถามว่ามานีเป็นอะไรทำไมจึงร้องไห้ มานีเช็ดน้ำตาพลางบอกชูใจว่านกแก้วของฉันหลุดออกจากกรงบินหนีไปเสียแล้ว แหมน่าเสียดายจริง กำลังพูดเก่งและพูดชัดเจนเสียด้วย เสียดายสีเสียดายหลุดไปเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อเช้านี้เองมีนกเอี้ยงผ่านมาฝูงหนึ่ง เจ้าแก้วของฉันตะเกียกตะกายอยากออกไปมาจากกรง มันเคยหนีไปอยู่บนต้นชมพู่ครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมา คราวนี้พอฉันเปิดกรงจะเอากล้วยน้ำว้าให้มันกิน มันบินหายลับไปเลย พูดแล้วมานีก็ร้องไห้โฮ พอดีพ่อกลับจากทำงาน เห็นมานีร้องไห้จึงเดินมาหาชูใจไหว้พ่อของมานีแล้วถามว่าคุณน้าไปไหนมาคะ พ่อพ่อของมานีตอบว่าไปตรวจบัญชีดูหลักฐานการเงินที่ธนาคารจ้ะ ชูใจมานานหรือแล้วหรือมามานีเขากำลังเสียใจนกแก้วของเขาบินหนีไป แล้วหันมาถามมานีว่า นี่ร้องไห้ตั้งแต่เช้ายังไม่หยุดอีกหรือลูก มานีถามโถมตัวเข้าไปหาพ่อ พ่อประคองมานีไว้ พลางพูดเป็นทำนองปลอบใจ โดยชี้แจงเหตุผลยืนยันให้มานีหายเศร้าโศก พ่อสันนิษฐานว่ามันคงชะล่าใจบินตามนกแก้วฝูงนั้นไปแน่ๆ มันคงเหงาอยากไป อยากได้เพื่อนมานานแล้ว พอเห็นเพื่อนๆเขาคงบินตามไป พอคิดว่าเมื่อมันเที่ยวกับเพื่อนพอแล้วมันคงกลับมาหาลูก เพราะมันรักลูกมาก มานีพูดว่า ลูกก็อธิษฐานขอให้คุณพ่อโปรดช่วยให้มันกลับคืนมาหาหนู กลับคืนมาหาลูกด้วย ชูใจช่วยปลอบว่ามานีมีเจ้าโตเป็นเพื่อนอยู่อีกตัวหนึ่ง และไม่ช้าเจ้าแก้วก็คงกลับมา ฉันมีไอศกรีมมาฝากเธอแท่งหนึ่ง กินเสียมันจะละลายหมดแล้ว เจ้าโตเข้ามาเลียที่เท้าของมานี ทำท่าประจบอยากกินไอศกรีมด้วย ทำให้มานียิ้มออกมาได้ พอพูดว่า ถ้าเจ้าแก้วไม่กลับมา พ่อรับอาสาหานกแก้วตัวใหม่มาให้ลูกหยุดร้องไห้เสียเถิด พ่อ พ่อจะเล่าเรื่องสนุกสนุกให้ฟัง แล้วหายกังวล มานีอยากฟังเรื่องอะไรจ๊ะ มานีเคยค่อยมีอารมณ์ดีขึ้น รับ รับไอศกรีมจากชูใจมากินแล้ว บอกพ่อว่า มานีอยากฟังเรื่องศรีธนยชัยค่ะ พ่อเคยเล่าติดต่อกันมาเลมาหลายตอนแล้ว คราวนี้ของขอฟังตอนใหม่ที่ตลกมากๆนะคะ ตกลง พ่อจะเล่าตอนใหม่ให้ลูกและชูใจฟัง มานีและชูใจยิ้มอย่างดีใจ พ่อเล่าเรื่องศรีธนธนยชัยให้ฟังดังนี้ ศรีธนยชัยเป็นคนเจ้าปัญญา มา ตั้งแต่เด็กแต่เล็กเมื่อโตขึ้นก็เข้าเข้าไปถวายตัวต่อพระเจ้าแผ่นดิน ทรงพระนามว่าพระเจ้าทวาระ และได้ตำแหน่งคนสนิทของพระองค์ เนื่องจากเขาเป็นคนมีสติปัญญาเฉียบเฉียบแหลม บางครั้งก็มีเล่ห์เหลี่ยมและฉลาดแกมโกง เขาจึงมีทั้งคนรักและคนชัง คนชังศรีนยธนยชัยมักจะถูกลองสติปัญญาอยู่เสมอ เขาจึงระมัดระวังโดยมิได้ชะล่าใจ เพราะผู้ที่ชอบทดลองปัญญาของเขาบ่อยๆ นั่นก็คือเจ้าแผ่นดินนั่นเอง วันหนึ่ง พระเจ้าแผ่นดินทรงคิดจะทดลองปัญญาศรีนคธนยชัยอีก จึงรับสั่งให้หาคนสนิทอื่นๆมาเข้าเฝ้า ยกเว้นศรีนครินทร์ชัยด้วยเดียวคนเดียว แล้วทรงบอกอุบายที่จะทดลองปัญญาศรีธนยชัยให้ทุกคนรู้ และรับสั่งให้ทุกคนไปหาไข่ไก่คนละฟอง แล้วเอาไปซ่อนไว้ที่หาดทรายริมแม่น้ำโดยไม่ให้ศรีธนยชัยรู้ พอทุกคนจัดแจงเสร็จแล้วซ่อมจนเข้าใจในกลอุบายดีแล้ว พระเจ้าแผ่นดินก็รับสั่งให้บรรดาคนสนิททุกคนรวมทั้งศรีธนชัยมาเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินรับฟังว่าจะเสด็จไปส่งทรงนำที่แม่น้ำทรงบอกให้ทำทุกคนตามเสด็จไปเล่นน้ำด้วย ขณะที่ทุกคนกำลังดำน้ำเล่นและหยอดเย้ากันอย่างสนุกสนานนั้น พระเจ้าแผ่นดินทรงมีบัญชาว่าให้ทุกคนเป็นไก่ร้องกระต๊ากกระต๊ากแล้ววิ่ง ไปบนฝั่ง พร้อมกับชูไข่คนละฟอง ถ้าผู้ใดไม่มีไข่จะถูกลงพระราชอาญาเฆี่ยนจนหลังลาย ในฐานะที่ออกไข่ไม่ได้ บรรดาคนสนิทที่พระเจ้าแผ่นดินทรงนัดหมายเอาไว้ ก็พากันวิ่งขึ้นไปบนฝั่งพร้อมกับชูไข่ที่ตนซ่อนไว้ และร้องกะต๊ากกะต๊าก ฝ่ายศรีธนชัยไม่รู้ในกลอุบาย ต่อเนื่องจากเป็นคนมีสติปัญญาและปฏิภาณไหวพริบเฉียบไว ก็รีบวิ่งขึ้นมาร้องกระต๊อกกระต๊อก บอกว่าตนเป็นไก่ตัวผู้ออกไข่ไม่ได้ จึงไม่มีไข่ ว่าแล้วก็ไล่กอดรำ คนอื่นๆที่เป็นไก่ตัวเมีย พวกที่ถูกไล่ ก็พากันวิ่งหนีวุ่นวาย พระเจ้าทวาและบรรดาคนสนิทเห็นศรีธนชัย สามารถใช้ปฏิมาณไหวพริบเอาตัวรอดได้เช่นนั้น ก็พากันสรรเสริญว่าสติปัญญาของศรีธนญชัย นั้นช่างประเสริฐเป็นเลิศกว่าใครในแผ่นดิน และต่างก็รู้สึกขบขัน ท่าทางของศรีธนชัยก็ไล่กวดไก่ตัวเมียยิ่งนัก จึงพากันหัวเราะเฮฮาสนุกสนานไปด้วย และพระเจ้าทวาระก็ทรงพาคนสนิทเสด็จกลับพระราชวัง มานีกับชูใจพากันหัวเราะชอบใจ ต่างพากันขอบคุณพ่อที่เล่าเรื่องสนุกให้ฟัง พ่อเห็นมานีหายเศร้าโศก แล้วก็ขึ้นไปบนบ้านปล่อยให้มานีกับชูใจนั่งคุยกันต่อไป ปิติสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วมีระหากระแตมาให้เขาเลี้ยงแทนเจ้าแก่ เวลาปิติไปไหนเขาก็จะเอากระแตเกาะไหล่ไปด้วย ชูใจพูดมานีพูดว่า ปิติเคยเคยบอกว่าเขาอยากเลี้ยงอูฐ ชูใจหัวเราะโธ่เอ๊ย ปิติยังไม่เคยเห็นอูฐตัวหนึ่งตัวจริงเลย เคยเห็นแต่ในรูปคิดอยากจะเลี้ยงอูฐเสียแล้ว ฉันเคยเห็นในสวนสัตว์ที่กรุงเทพแล้วนะ ลุงบอกว่ามันเป็นสัตว์พาหนะสำหรับเดินทางในทะเลทราย ปิติคงคิดว่าเลี้ยงง่าย จึงชะล่าใจว่าจะเลี้ยงมันได้ ชูใจคุยกับมานีครู่หนึ่งแล้วพาสีเทากลับบ้าน ขอบคุณค่ะ